สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับหลังจากที่ช่วงเช้านะครับแอดมินอัปเดตบอสบอยไปแล้วไปอยู่กับน้องพลอยน้องเพชรนะครับกับช็อตฮาฮาช็อตสนุกสนุกนะครับแฟนคลับคงได้ดูได้ชมกันแล้วหลังจากนั้นนะครับบอสบอยก็มีการโพสต์ออกมาจากบอสบอยนะครับโพสต์แบบไหนไปดูนะครับบอสบอยนะครับได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวบอกว่าหยุดสามวันเนี่ยเข้าป่านะครับสามวันนี้เอ๊ะจะเข้าป่าไปไหนแบบไหน <laughs> อย่างไรนะครับเมื่อเห็นโพสต์จากบอสบอยแฟนคลับหลายคนก็งงนะครับก็ต้องเดาว่าจะเข้าป่าหรือเปล่าอยู่บ้านหรือว่าช่วงนี้จะเข้าป่าเก็บเห็ดหรือเปล่าสุดท้ายนะครับก็จะไปเห็นบอสบอยเข้าป่าแบบนี้นะครับ เข้าป่าจริงๆนะครับสำหรับบอสบอยมืดมากเลย <laughs> นะครับบอสบอยโพสต์รูปนี้นะครับพร้อมกับข้อความบอกว่าถึงแล้วป่าดงดิบมืดสลัวมากเลยกลัวผี <laughs> ขิงลูกบ้านเลยนะครับสำหรับบอสบอยที่แท้ก็เดินทางไปหาซอแอนหยุดสามวันก็ต้องไปเป็นบริการไปเป็นผู้จัดการส่วนตัวแบบนี้นะครับสำหรับบอสบอยไม่ได้เข้าป่าไปที่ไหนนะครับไปหาซอแอน
Oh no!
และอีกหนึ่งประเด็นนะครับนั่นก็คือการมาอัปเดต เอ บี Story อี พี ที่สี่ ที่จะจัดขึ้นในวันที่หกที่จะถึงนี้ที่โรงละครของมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็ที่สำคัญนะครับรับคนที่จะไปชมอยู่สดๆเพียงแค่สองร้อยห้าสิบท่านแต่ก็ยังมีกลุ่มปิดในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทสำหรับวันนี้ใครที่นะครับอยากจะชม เอ บี Story อี พี ที่สี่ ที่หลายคนเรียกร้องเข้ามาเยอะๆนะครับบอสบอยซอแอนก็เลย จัดให้กับแฟนคลับนะครับสำหรับ อี พี ที่สี่ ในวันที่หกนี้ดังนั้นแอดมินก็เลยอยากจะมาเชิญชวนใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรนะครับหรือว่าไลฟ์กลุ่มปิดสำหรับคนที่จะซื้อบัตรนะครับสองร้อยห้าสิบที่นั่งก็ต้องไปติดต่อนะครับไปที่เพจของแอดมิน บี บี แอดมินขึ้นให้แล้วนะครับสำหรับเพจของแอดมิน บี บี ก็ต้องไปติดต่อนะครับเพียงแค่ เอ่อสองร้อยห้าสิบที่นั่งนะครับอันนี้ก็จำกัดจริงๆเพราะว่าพื้นที่มันมีแค่นั้นส่วนสำหรับใครที่จะซื้อกลุ่มปิดนะครับก็สามารถที่จะพลาดชมสดก็ซื้อกลุ่มปิดได้ในราคาหนึ่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับที่เพจซื้อตั๋วออนไลน์นะครับ เอ บี นะครับก็สามารถที่จะไปซื้อได้สามารถที่จะจองตั๋วกันเลยสำหรับในวันนี้ก็แตะเข้าไปถึง สองพัน กว่าคนแล้วแหละยังไงก็ฝากแฟนคลับนะครับลูกบ้าน เอ บี ใครที่อยากจะชมแล้วก็แอดมินแอร์ไปเห็นนะครับรู้สึกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะ โพสต์นะครับมีการโทรไปหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของบอสบอย <laughs> หรือว่าจะมีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะมีศิลปินรับเชิญมีคนไหนมั่งแบบไหนอย่างไรนะครับเราก็คอยติดตามเดี๋ยวแอดมินจะมาอัปเดตให้ทุกคนทราบอย่างแน่นอนแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับรีบๆเลยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทหรือว่าใครที่สนใจจะไปชม นะครับสดๆที่ มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ติดต่อไปที่เพจของแอดมิน บี บี นะครับและนี่คือข่าวสารที่มาอัปเดตให้กับลูกบ้านให้กับแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยลูกบ้าน เอ บี ได้ชมกันนะครับ